สวัสดีค่ะ ทุกคน จะให้ดูตะวันตกดินนะคะ ขณะนี้เวลาที่ iceland นะคะ 4 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ พระอาทิตย์จะตกดินนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ กลางคืนนะเนี่ย ยังไม่ได้ หลับได้นอนเลยนะคะ ออกมา ถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะ เมฆยังสวยนะคะเมฆสวย พระอาทิตย์จะตกดินค่ะ ภาพมันไม่สวยค่ะเนี่ยได้แค่นี้นะคะ ถ่ายให้ดูนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย ไม่มืดนะคะกลางคืนอ่ะเหมือนกลางวันเลยค่ะ ปกติมันจะแดงนะคะ มันจะแดงแล้วสวยงามวันนี้ สีขาว เมฆ กลบ พระอาทิตย์จะตกดินค่ะ จริง พระอาทิตย์จะตกดินค่ะ สวยๆ ถ่ายให้ภาพสวยๆให้ดูนะคะ สวยๆงามๆ